Simon de La Loubere ลาลูแบร์มีชื่อเต็มว่าซีมงเดอ ลาลูแบร์ หัวหน้าคณะทูตจากฝรั่งเศส ที่ได้บันทึกและสังเกตเกี่ยวกับอาณาจักรอยุธยา กลับไปรายงานให้ราชสำนักของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 และได้กลายเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทย ที่เรียกกันว่า จดหมายเหตุลาลูแบร์ ซีมงเดอ ลาลูแบร์ เป็นราชทูตจากประเทศฝรั่งเศส ได้เดินทางมาประเทศไทยพร้อมกับเจ้าพระยาโกษาธิบดี เนื่องด้วยเป็นราชทูตเจริญสัมพันธไมตรีกับไทย ของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 โดยเดินทางมาที่กรุงศรีอยุธยา พร้อมด้วยทหารของฝรั่งเศสจำนวนประมาณ 600 คน ในแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ลาลูแบร์นั้นนะคะ ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าคณะทูตฝรั่งเศส ร่วมกับโกรเซเบแรดูบูแล เดินทางมาอยุธยาเพื่อเจรจาเรื่องศาสนาและการค้าของฝรั่งเศสในอาณาจักรอยุธยาเมื่อพ.ศ. 2230 ในการเจรจานั้น อยุธยาไม่สู้จักยินยอมรับข้อเสนอของฝรั่งเศส ทำให้เสียเวลาในการเจรจาหลายสัปดาห์ ในที่สุดนะคะ ฝ่ายไทยก็ยินยอมรับข้อเสนอตามความประสงค์ของฝรั่งเศส และทั้งสองได้ลงนามในสัญญาการค้าที่เมืองลพบุรีเมื่อวันที่ 11 ธันวาคมนั่นเองค่ะ สิ่งสำคัญของลาลูแบร์นะคะ ก็คือจดหมายเหตุลาลูแบร์บอกถึงชีวิตความเป็นอยู่ สังคม ประเพณีประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมหลายสิ่งหลายอย่างของคนในสมัยกรุงศรีอยุธยา จึงนับได้ว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มีจารึกเป็นลายลักษณ์อักษรอีกด้วยค่ะ จดหมายเหตุลาลูแบร์ภาษาฝรั่งเศสอ่านว่า
Du royaume de Siam.
แปลตามตัวนะคะ คือว่าด้วยราชอาณาจักรสยาม จดหมายเหตุลาลูแบร์นะคะ เป็นจดหมายเหตุพงศาวดารที่กล่าวถึงราชอาณาจักรสยาม ในปลายรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พ.ศ. 2230 โดยมองซิเออร์ เดอลาลูแบร์ อัครราชทูตของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 แห่งฝรั่งเศส ซึ่งเข้ามาทูลพระราชสารณประเทศสยาม ได้พรรณนาถึงกรุงศรีอยุธยาไว้อย่างกว้างขวาง แม้ว่าเขาจะอยู่เพียง 3 เดือน 6 วัน จึงต้องอาศัยความรู้จากหนังสือที่ชาวตะวันตก ซึ่งมากรุงสยามแต่ก่อนแต่งไว้อย่างคลาดเคลื่อนบ้าง สอบถามจากคนที่ไม่มีความรู้บ้าง ฟังจากคำบอกเล่าซึ่งจริงบ้างไม่จริงบ้าง บางเรื่องก็คาดเดาเอาเองค่ะ จดหมายเหตุลาลูแบร์ฉบับแปลในประเทศไทยมีอยู่สองฉบับ คือฉบับที่พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าวรวรรณกร กรมพระนาราธิปประพันธ์พงศ์ทรงพระนิพนธ์แปล โดยทรงแปลมาจากฉบับภาษาอังกฤษ และฉบับของสันทโกมลบุตร จากต้นฉบับภาษาฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ และนี่นะคะ คือฉบับที่พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าวรวรรณกร กรมพระนาราธิปประพันธ์พงศ์ทรงพระนิพนธ์แปลโดยทรงแปลมาจากฉบับภาษาอังกฤษค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็นฉบับแปลของสันทโกมลบุตรจากต้นฉบับภาษาฝรั่งเศสค่ะ จุดประสงค์ของการเขียนนะคะ มองซิเออร์เดลาลูแบร์ได้ออกเดินทางจากท่าเรือเมืองเบรสต์เมื่อวันที่ 1 มีนาคม พศ 2230 มาทอดสมอที่กรุงสยามเมื่อวันที่ 27 กันยายน พศ 2230 เดินทางกลับเมื่อวันที่ 3 มกราคม พศ 2231 ขึ้นบกที่ท่าเรือเมืองเบรสต์เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม พศ 2231 ความมุ่งหมายในการเขียนนะคะ เพ่งเล็งในด้านอาณาเขต ความอุดมสมบูรณ์ คุณภาพของดินในการกสิกรรม ภูมิอากาศเป็นประการแรก ต่อมาเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีไทยทั่วๆไป และเฉพาะเรื่องเฉพาะราย เรื่องเกี่ยวกับรัฐบาล และศาสนาจะกล่าวในตอนท้าย และได้รวบรวมบันทึกความทรงจำเกี่ยวกับประเทศนี้ที่เขาได้นำติดตัวมาด้วย ไปผนวกไว้ตอนท้าย และเพื่อให้ผู้อ่านได้รู้จักชาวสยามโดยแจ่มชัด จึงได้เอาความรู้เกี่ยวกับอินเดียและจีนหลายประการมาประกอบด้วย นอกจากนั้นยังได้แถลงว่าจะต้องสืบเสาะให้รู้เรื่องราว พิจารณาสอบถาม ศึกษาให้ถึงแก่น เท่าที่จะทำได้ ก่อนเดินทางไปถึงประเทศสยาม ได้อ่านจดหมายเหตุ ทั้งเก่าและใหม่ บรรดาที่มีผู้เขียนขึ้นไว้เกี่ยวกับประเทศต่างๆ ในภาคพื้นตะวันออก ถ้าไม่มีสิ่งดังกล่าว เขาอาจใช้เวลาสัก 3 ปี ก็คงไม่ได้ข้อสังเกต และรู้จักประเทศสยามดีค่ะ มองซิเออร์เดลาลูแบร์นั้นนะคะ เป็นเอกอัครราชทูตผู้มีอำนาจเต็มของพระเจ้าหลุยที่ 14 แห่งฝรั่งเศส ซึ่งเข้ามาทูลพระราชสารเจริญสัมพันธไมตรี ณ สยามประเทศ เป็นผู้ประพันธ์ขึ้นราวปี พศ 2231 ซึ่งตรงกับรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั่นเองค่ะ จดหมายเหตุลาลูแบร์นะคะ ได้พรรณนาถึงกรุงศรีอยุธยาไว้อย่างกว้างขวาง ทั้งด้านเศรษฐกิจ การกินอยู่ การแต่งงาน ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ ตลอดจนเรื่องราวทั่วๆไป อีกทั้งยังวิพากษ์วิจารณ์ไปถึงการเมืองการปกครอง ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ไว้มากมาย ตามความเข้าใจของเขาเอง ซึ่งลาลูแบร์เขียนจดหมายเหตุนี้ขณะอยู่กรุงศรีอยุธยาเพียง 3 เดือน 6 วันเท่านั้นเองค่ะ นี่นะคะคือเนื้อหาสาระที่เขียนในจดหมายเหตุลาลูแบร์นั่นเองค่ะ ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเกี่ยวกับลาลูแบร์ดิฉันนางสาวมานิตาแก้วหลอนเลขที่ 19 กม 4/3 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ